สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้มีน้อง แนะนำมาว่าอยากให้วาดแฟรงกี้นะครับ แฟรงกี้จาก จากวันพีชนะครับ มันก็ตัวใหญ่เนาะ จะวาดยังไงดีเอ่ย อืม ก็ วาดยังไงก็ รอดูแล้วกันนะครับ เอาเป็นท่าที่ แฟรงกี้ชอบทำแล้วกัน ท่าที่ยกแขนขึ้น เอารูปที่มีผมนะครับ เพราะว่า วาดง่ายกว่า ไอ้สมัยที่ยังไม่ดัดแปลงตัวนะครับ อันดับแรกนะครับ วาดหัวก่อน ตัวมันใหญ่เนาะ พอวาดหัวแล้วก็ พอวาดไปมันจะได้รูปเล็กๆ ส่วนตัวนะครับ หัวก็จะเงยหน้าขึ้น ตัว แล้วก็ขา แล้วก็แขน มันจะตกกล้องด้วย นะครับ เราได้โครงของท่าทางแล้ว ต่อไปก็ เอาเป็นหน้านี่แหละ อันนี้หัวจะให้หัวโตกว่าปกติหน่อยนะครับ เพราะว่า จะได้เห็นหน้าชัดเจน อันนี้เป็นตานะครับ หัวปาก ใส่แว่น แล้วก็ ผมตั้งๆนะครับ หัวจะโตกว่าปกตินะครับ เพราะ เดี๋ยวก็มีคนมาทักครับว่าทำไมหัวโตจัง อธิบายไว้ตรงนี้เลย ถ้าหัวเล็กๆแล้ว น้องๆก็จะไม่ได้ดูรายละเอียด การ ที่วาดตรงหัวนะครับ เพราะว่าหน้ากระดาษเรามีแค่นี้ เสื้อนะครับ จริงๆมันก็ไม่ได้วาดยากนะครับตัวนี้ แล้วก็เสื้อแขนเสื้อ เสื้อก็จะโค้งออกมา เป็นพลิ้วๆ ลงมาก็เป็นตัวนะครับ ใส่กางเกงในตัวเดียว แล้วก็เป็นขา ขาก็เป็นขาที่ เล็กๆนะครับ ดูไม่ค่อยมีกล้าม นิ้วโป้งนะครับ แล้วก็นิ้วอื่นๆ แล้วก็ขาอีกข้างหนึ่ง ก็วาดมาตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ จะมีส่วนที่งอตรงนี้คือหัวเข่านะครับ แล้วก็น่อง แล้วก็ ขานี้ก็จะงอนะครับ นิ้วโป้ง แล้วก็นิ้วอื่นๆนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็น หน้าอกกับกล้ามท้อง ปากก็จะยิงฟัน แล้วก็ รูปดาว มันพยายามประกบแขนเพื่อจะต่อเป็นรูปดาวนี่แหละครับ แล้วก็มือนิ้วโป้ง จะอยู่ ฝั่งด้านนอกนะครับ เพราะว่ามือมันบิดออกมานะครับ นะครับ นี่ก็จะเป็นผม แล้วนี่ก็เป็นแขน นี่ก็เป็นหัวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตัดเส้นลงหมึกกันจะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับ ส่วนลายเสื้อขอไม่วาดนะครับ โอ้ย ตกกล้องไหมแฟรงกี้ ไม่ตกนะ อ่ะ เราจะวาดหัวก่อนเลยนะครับ วาดแว่นตาดำ ลืมวาดจมูกนะครับ แล้วก็เป็นหน้า คางของแฟรงกี้จะมีสามหยัก แล้วก็ปาก คือพอมันรายละเอียดเล็กแล้วก็อย่างนี้ครับ มันจะดูทับทับซ้อนๆกัน ทำให้ภาพเราดูสกปรกดูเลอะๆนะครับ ลืมเปลี่ยนปากกาตอนวาดหน้า แล้วก็แขนนะครับ แขนเสื้อ เสื้อ แขนเสื้อแล้วก็เสื้อ เสื้อด้านหลังพลิ้วๆ แล้วก็ลำตัว มีกล้ามหน้าอก แล้วก็มีซิกแพค ใส่กางเกงในตัวเดียว แล้วก็ขา นิ้ว ที่ไม่ได้วาดนิ้วเท้านิ้วอื่นๆ เพราะว่าปากกามันตัดเส้นไม่ได้นะครับ นะครับ แฟรงกี้ของเราก็เสร็จอย่างง่ายดายน้องที่ขอให้วาดก็ลองเอาไปหัดวาดตามดูนะครับ เติมขนขาด้วย อาจารย์ที่เขียนวันพีชนี่ก็เข้าใจเก็บรายละเอียดนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเถอะนะครับ แฟรงกี้วันพีช สวัสดีครับ